Cakkhukantaṃ iyaṃ mama เบิกพระเนตรประกาศเกศ lomā nakhā dantā taco udayo no namaṃ.
เมื่อฤกษ์ผานาทีดี พิธีดี เครื่องพลีถึง ผู้สร้างดี ผู้รับดี ย่อมเป็นมงคลสูงสุด พิธีอัญเชิญเบิกเนตรเศียรครูครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากอาจารย์มอส หอครูฤกษ์ดีเทวานิมิตร เป็นผู้ประกอบพิธีค่ะ มีการจัดเตรียมผลไม้มงคล 9 อย่าง ดอกไม้ ธูป เทียน หมากพลูบุหรี่ และใบมะตูมเพื่อรับเศียรครู ก่อนทำการเบิกเนตร อาจารย์ได้เสกน้ำมนต์ที่จะใช้ในมงคลพิธีครั้งนี้ โดยการเบิกเนตรจะใช้เทียนขี้ผึ้งลนที่ใบหน้าและสวดพระคาถา และดับเทียนเฉลิมเนตร โดยการเป่าควันเทียนใส่ที่ในเศียรครู แล้วสวดพระคาถา หลังจากนั้นใช้แป้งกระแจะจันทน์ จุนและเจิมเฉลิมใบหน้าของเศียรครู เมื่อเศียรครูเศียรนั้นทำการเฉลิมเนตรเรียบร้อยแล้ว ก็จะถือว่าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือโดยสมบูรณ์ ถือเป็นมงคลสูงสุด สมควรแก่การสักการะบูชา และห้ามกระทำการใดที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ค่ะ
ลูกขอยอกรจุลีบวรไหว้ข้าพเจ้าจะไหว้คุณครู